สวัสดีค่ะ วันนี้
วันนี้นะคะ
นะคะ
เราจะมา
ตกแต่งต้นคริสต์มาส
กันนะคะ
ไหนไหนต้นคริสต์มาสคะ
โอ้ให้พี่พูดบ้างสิมันมันจืดกันปะใช่ต้น Merry Christmas อันนี้นะคะ ไม่มันไม่ใช่ต้นเล็กนะ ไม่ใช่ประมาณท่านฮุบเอาขาลงเอาไปฮุบ
โอ้พังพังพอดีพังพอดี
เย้ยโอเคเอาขาตัวเองออกไป
โอ้ย
อ่า นี่เราจะมาตกแต่งต้น Merry Christmas อุ้ย
ต้นคริสต์มาสค่ะลูก
ทาง ต้นคริสต์มาสค่ะ ต้นคริสต์มาส
มาเอาไหนไหนขอดูต้นคริสต์มาสหน่อย
เฮ้ยมันไม่ได้ใส่ไม้
ไม่เป็นไรค่ะอยู่ที่แม่มามาไหนอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะอุปกรณ์อุปกรณ์
เรามีอุปกรณ์ก็คือลูกนี้นะคะ
ขอน้องเขาถือเรื่องนั้น
อุ้ยล้ม
ยี่
มาหยิบขึ้นมาค่ะอันนี้เป็นต้นคริสต์มาสต้นเดิมนะคะ
ชี ใช่
ธีมเราก็คือเราจะใช้แบบทำยังไงให้ก็ได้ให้ประหยัดที่สุดเนาะ
ใช่หนูอยู่ทีมสีเขียว
แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนะคะอยู่ไหนเอ่ยอุปกรณ์ตกแต่งอยู่ไหนคะไหนเอาต้นคริสต์มาสขึ้นมาเร็วมาเราจับตกแต่งก่อน
นี่ไง แต่ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันงอ ดูงอสิ
อ่ะช่วยกันช่วยกันเร็วมิมา
ช่วยกัน
อุปกรณ์มาค่ะ
อุปกรณ์นั้นก็มี ลูกนี้เลย
นี่
ก็คือกระดิ่งนะคะกระดิ่ง
อ่ะแล้วมีอะไรอีกพี่มินดาอ่ะ
แล้วก็นี่ค่ะลูกลูกนี่ค่ะ
และก็อันนี้เลยนะคะลูกต้น
บอกสิ
Merry Christmas เริ่ม ต้นคริสต์มาสค่ะ
คริสต์มาส มีลูกโป่งอ่ะฮะอะไรอีกคะเนี่ยอะไรอีกคะ
อุ้ยนี่ลูกโป่งลูกโป่งใช่
มีอันนี้ด้วยอ่า
อ่าใช่นี่ก็เครื่องตกแต่งแล้วอันนี้ก็คือไฟอีกอันอุ้ยสวยอ่ะคือแบบอันนี้อันนี้ก็คือเอาไว้เปิดออกมาแล้วมันและถ้าเรากดไปตรงปุ่มมันก็จะปุ้งปุ้งปุ้งออกมา
โอเค สเปรย์ค่ะ
จัดไว้ก่อนคนละสามอัน
ให้เด็กๆทำเลยค่ะเอาที่เขาชอบเลยหนูอยากตกแต่งอะไรบ้าง
โอเค
อันนี้เป็นโบนะคะมาจากตะกร้าสักอย่างอ่ะ
แกะได้แล้ว
อันนี้เราเน้นแบบใช้ของเดิมนะคะ
มินดามันแกะได้แล้ว
ใช้ของเดิมที่ให้มันเป็นประโยชน์แล้วก็
วายได้แล้ว
แม่ค่ะมันแกะได้แล้ว
เน้นประหยัด ค่ะ
เอ
ซื้อจากร้านยี่สิบบาทค่ะ
อ อุ้ย
ต้นนี้นะคะตอนนั้นที่เราซื้อมาเมื่อสามปีที่แล้วก็
อายายายานี่ของมีของมินจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ
แต่ของพี่ได้เยอะอุ้ย
แล้วก็มีของตกแต่งนี่
น้องก็เยอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ยเยอะจัง
อีกร้อยหนึ่งก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะเนี่ย
ได้แล้ว
ดีไหม
ดีอยู่นะแต่
สวยไหมป๋า
แป๊บ
อ่า
แป๊บ อันนี้ตั้งไว้ก่อนอันนี้ดันไว้ เพื่อจะล้มก็ดันไว้ ได้แล้ว
หนูเชื่อเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะอ่ะเสียบไปเลยค่ะ
ต่อไปต้องไว้ตรง
นี่เราตั้งแต่งอันนี้แล้วนะ
โอเค
นี่เล็กๆน่ารักกะดีอะ
ข้างหลังมีไหมคะ โอ้โห ไม่พอมั้งเนี่ย น้อยไปเปล่า
ชิป แม่ไม่ต้องอย่างนี้จะเสร็จแล้ว
ฮัลโหล เพื่อน
เอ้ยสวยจัง
นี่เลยสูงสูงที่สุด
แข็งงกระโฉ แต่อุชนกอช
อ่าฮะ
ชักกระส ฉันจะไม่ดีแล้ว
เอาตามชอบใจเลยค่ะ
เย้หมุนได้แล้ว เลือกยาวๆว่า snowflake
มันพันยังไงนะ เอ๊ะเขาพันกันยังไงนะเนี่ย
แป๊บนะ
สโนเฟกสโนเฟก
ไม่งงแล้วไม่งงแล้วไม่งงได้แล้ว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 
ใส่ตรงไหนดีคะ
มุมตาตรงนี้ก่อน
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ย ด้านบนเราตรงนี้
โอเค อ่ะ มิมิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มินมิน
เดี๋ยว
แม่คะลองเปิดไฟดูได้ไหมคะ
เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวแม่จะเสียบปลั๊กให้นะคะไม่รู้ว่าไฟจะติดหรือเปล่า
เอาไปดู
คอยดูนะ
หนึ
หนึ่งสองสาม
่ งสอง เปียง
โอเค
น้องก็คิดว่าจะมีเสียง
ไม่ได้มีไฟมีเสียงเลยลูกอ่ะเดี๋ยวร้องเพลงเอาอ่ะร้องเลย
We wish you a Merry Christmas.
Wish
We wish you a Merry Christmas. We
Wish you a Merry Christmas
you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ไม่ไม่ต้องปัดลม มัน
We Tiny Year.
โอเค
Then you and your friends. We tell you a Merry Christmas and a Happy New Year.
โอเค
เนาะเพื่อนๆเป็นไอเดีย
อ้าวฟู อืมเรียบร้อย
บ๊ายบายค่ะ จิ้
เจอกันคลิปหน้าเนาะเพื่อนๆลองไปทำกันดูครับ
ว ค่ะเดี๋ยวไปกวาดบ้านก่อน โอเคตรงนี้เต็มเลย พอแล้ว